นี่ก็คือ ที่วางแก้วน้ำนะครับ หรือวางขวดน้ำวางแก้วกาแฟแบบคลาสสิกสุดๆนะครับนะครับ นี่เป็นของ ไฮลักซ์ไทเกอร์นะ โตโยต้า ไฮลักซ์ไทเกอร์นะดูเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงยังเป็นแบบเทปคัสเซ็ตอยู่เลยนะเทปคัสเซ็ตนะ คลาสสิกมากเลยนะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนี่ก็ยิ่งซุปเปอร์คลาสสิกครับที่วางแก้วน้ำเนี่ย เนี่ยวางแก้วกาแฟเนี่ยดึงออกมาครับ เอาเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา แบบนี้ เอาดึงออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็ มันจะอย่างนี้ครับเนี่ย วางแก้วใหญ่แก้วเล็กได้ครับขยายได้ยืดหยุ่นได้นะ ถ้าจะวางแก้วน้ำก็ เอาเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดันออกมา นี่โอ้โหแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับนะที่วางแก้วน้ำสุดคลาสสิก ของ ไฮลักซ์ไทเกอร์นะครับ เป็นไทเกอร์ตัวแรกนะ ไฮลักซ์ไทเกอร์ตัวแรกนะเครื่องเสียงก็สุดคลาสสิกแล้วโอ้โห สุดยอดเลย